สวัสดีพี่น้องชาว My Car ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Car Channel สารพันความรู้เกี่ยวเรื่องรถอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้สำหรับมือใหม่นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าปุ่มไหนคือปุ่มไหนในรถนะฮะเหมือนกับเฮ้ยเราเริ่มต้นอยากจะฝึกหัดขับรถแล้ว แต่ว่าในส่วนใหญ่ของช่อง YouTube เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสอนขับไปเลย สอนถอยหลังเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับนี้นะครับเป็นคลิปสำหรับมือใหม่ที่อยากจะรู้ว่าปุ่มต่างๆเนี่ยคือปุ่มอะไรนะครับแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยคืออะไรไปฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก SIA สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือ 2 มากกว่า 4,000 คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือ 2 ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือ 2 ได้เลยนะครับ แนะนำที่ SIA สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ เราจะเริ่มมาจากก้านด้านขวาก่อนนะครับ ก็คือฝั่งนี้เนาะหันหน้าเข้านะครับ อันนี้ฝั่งซ้ายอันนี้ฝั่งขวานะ ด้านหลังมีอะไรนะครับ ก็คือนี่ผมบิดให้ดูชัดๆหน่อยนะ ระบบสวิตช์ไฟด้านขวานะครับ การด้านขวาเนี่ยมีอะไรบ้าง ถ้ามีคำว่า auto นะครับ ก็รถคันนั้นเนี่ยมีระบบเปิดปิดไฟหน้ารถอัตโนมัตินะฮะ เหมือนกับเวลาที่มันมืดแล้ว ไฟหน้ารถก็จะติดให้โดยอัตโนมัติ แล้วก็ถ้ามันสว่างขึ้นนะครับ ระบบตรงนี้มันก็จะปิดให้โดยอัตโนมัติ มันจะมีเซ็นเซอร์รับแสงอยู่นะครับ แล้วก็สวิตช์บิดขึ้นไปอีกหนึ่งอันก็จะเป็นไฟหรี่นะ ไฟหรี่เนี่ยก็เหมือนกับเอ้ยมันสลัวละก็เปิดไฟหรี่ซะหน่อยนะครับ ให้รถคันข้างหน้าเห็น แล้วก็สวิตช์ขึ้นข้างบนก็คือไฟหน้ารถเปิดเต็ม steam เลย เห็นไหมเปิดเต็ม steam เลย ถ้าเราดันก้านเข้ามาหาตัวหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นการกระพริบไฟสูงนะ มันก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอเห็นนะผมจะกระพริบนะครับ เห็นไหมไฟสูงก็จะโชว์ตรงนี้นะปึ๊บเหมือนกับกระพริบใส่คันข้างหน้าประมาณนั้นนะฮะ แล้วถ้าเราจะเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ก็ดันสวิตช์นะครับ ไปข้างนอกนะครับ ไฟสูงมันก็จะติดให้แบบนี้นะครับ ก็จะโชว์อยู่หน้าจอนะ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็ดันลงนะครับ ดันลงก็จะเป็นเลี้ยวขวานะถ้าเป็นรถที่มันมีกล้อง 360 องศาอย่างเงี้ยมันก็จะโชว์อยู่ที่หน้าจอนะครับ โดยอัตโนมัตินะ แล้วถ้าผมเปิดไฟเลี้ยวขวา เอ้ยเลี้ยวซ้ายพูดผิดเลี้ยวซ้ายก็จะติดเหมือนกันนะครับปุ๊บสัญลักษณ์ด้านในตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ไฟตัดหมอก ก็จะเป็นไฟตัดหมอกหน้านะฮะตรงนี้นะ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับ แบบนี้นะเวลาที่บิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นโชว์อยู่ที่หน้าจอ อย่างสมมติผมปิดก่อนนะ เดี๋ยวผมเปิดนะฮะสังเกตจากตรงนี้นะ จริงๆ สัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนกันหมดนะครับ แต่ว่าลักษณะการวางของแต่ละรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะวางอยู่ตรงด้านข้างคอนโซลบ้าง ด้านหน้าบ้างเงี้ย เดี๋ยวผมบิดขึ้นนะครับ นี่คือไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับ แล้วก็นี่คือไฟตัดหมอกด้านหลังนะฮะ สวิตช์ตรงด้านซ้ายนะครับ ก็ถ้าดันลง 1 ครั้งมันก็ปัดน้ำฝน 1 ครั้งนะ เหมือนกับพัดลมอ่ะดันลงนะ เดี๋ยวดันลงปุ๊บเห็นไหมก็จะปัดใช่ไหมถ้าดันลง1อีกครั้งหนึ่งมันก็จะแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ดันลงมันก็จะแรงขึ้น เหมือนกับ 1 2 3 4นะครับ ก็ปิดก่อนสำหรับรถใครที่มีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติเนี่ย ก็ดันลงนะครับ ดันไปให้สุดก่อนนะ สุดขึ้นข้างบนเสร็จปุ๊บ แล้วก็ดันลง 1 ครั้ง ปุ๊บ อันเนี้ยคืออัตโนมัติละ อย่างกรณีที่ว่าฝนตกอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้มันจะปัดให้นะครับ มันก็จะมีเซ็นเซอร์วัดน้ำฝนอยู่ข้างบนตรงนี้ มันก็จะทำงานให้อัตโนมัตินะครับ ก็ในส่วนของออโต้นะครับ ออโต้เนี่ยมันสามารถตั้งความไวของเซ็นเซอร์ได้นะ อย่างสมมุติว่า ตัวนี้มันก็จะสูงสุดนะครับ ที่เขียนว่าออโต้นะ สังเกตนะครับรถของใครที่ก้านปัดน้ำฝน มีระบบออโต้เนี่ยมันก็เขียนเลยออโต้นะฮะ แล้วก็ออโต้นะครับตรงระบบปัดน้ำฝน แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่อยากให้มันไวเกิน อย่างสมมุติว่าตกปรอยๆอย่างเงี้ย ก็คือไม่อยากให้มันปัดไวไวไวมากเกินไปนะครับ ก็ปรับมา มันจะมี 1 2 3 แหละ ก็ปรับลงให้สุดเลย ลองก่อนก็ได้นะครับ ลองปรับลงให้สุด แล้วทีนี้ก็บิดขึ้นทีละตัวอย่างเงี้ยฮะ 1 2 3 นะครับ ของตัวนี้มันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 นะ 1 2 3 4 อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เหมือนกับให้มันทำงานไวหรือว่าช้าลงนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วระบบฉีดล้างน้ำหน้ารถนะครับ ก็ดันขึ้นมานะครับ มันก็จะฉีดเห็นไหม ปุ๊บฉีด ดันขึ้นมาหาตัวนะครับ ดันขึ้นมาหาตัวดันแบบนี้ปุ๊บมันก็จะฉีดให้ นะ แล้วก็รถของใครที่มีระบบล้างน้ำด้านหลังนะครับ ก็คือ เหมือนกับที่ปัดน้ำฝนด้านหลังอะเนาะทั้งหมดมันจะรวมอยู่ในสวิตช์ฝั่งซ้ายนะ ก็บิดขึ้นนะครับปุ๊บบิดขึ้นมันก็จะปัด นะแล้วก็บิดขึ้นนะครับ ก็ปัดไวขึ้นอย่างเงี้ยครับไวขึ้นเห็นไหมแล้วถ้าจะฉีดน้ำด้านหลังนะครับ พร้อมปัดก็ดันเข้าไปข้างหน้า ดันไปฝั่งนู้นนะเนาะปุ๊บมันก็จะฉีดน้ำพร้อมปัด แบบนี้นะ ไล่เรียงมาระบบแอร์นะครับแอร์ถ้าเป็น 1 2 3 4เนี่ยมันก็ใช้งานง่ายอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแอร์ระบบอัตโนมัติเนี่ยสำหรับใครที่ไม่เคยใช้นะครับ มันก็ใช้งานค่อนข้างที่จะง่าย ถ้าเป็นตัวอุณหภูมิมีอยู่ฝั่งเดียวเนี่ยก็แสดงว่ารถคันนั้นเนี่ย ปล่อยทั่วห้องโดยสารเลยเป็นอุณหภูมิเดียวนะครับสำหรับอัตโนมัตินะ แต่ว่าถ้ามีตัวอุณหภูมิ 2 จุดนะครับซ้ายและขวาอย่างเงี้ยก็แสดงว่าตัวนั้นเป็นรถที่สามารถระบบแอร์แยกซ้ายขวาได้ อันนี้ปุ่มอะไรนะครับ off ปิดนะในระบบแอร์เปิดก็ใช้เปิดพัดลมก็ได้นะครับ A ทับ C ก็คือน้ำยา A นะครับไล่มาเลยนะ ตรงนี้ก็คือปุ่มที่เอาอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ถ้าเราปิดไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับเอาอากาศข้างนอกเนี่ยเข้ามา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบสวิตช์บ้าง แล้วก็จะเป็นแบบปุ่มกดบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าไอ้ตรงนี้มันไม่ทำงานก็แสดงว่าอากาศด้านนอกเข้ามาด้านในนะครับ ซึ่งมีอากาศเหม็นผมแนะนำให้เปิดเฉพาะเอาอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ ก็เหมือนกับการปิดกระบังด้านหน้าไม่ให้อากาศเข้าภายในรถนั่นเองนะ ตัวนี้ก็ตามโลโก้เลยนะครับ อากาศมาด้านหน้าแล้วก็ปล่อยตัวรถคันนี้มันมี แอร์ด้านหลังอะเนาะก็ถ้าเกิดว่าปิดอะไรเงี้ยแอร์ด้านหลังก็ไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะแอร์ด้านหลังทำงานไป ตรงนี้เป็นไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ พร้อมกับเอาอากาศลงด้านบนนะครับ ก็สามารถปรับได้นะเห็นไหม เวลาเรากดเนี่ย ไล่ฝ้าด้านหน้ามันก็จะทำงานนะครับนี้ตัวนี้เราก็ปิดไว้นะครับ เอาอากาศมาเฉพาะด้านหน้าผู้โดยสารอย่างเดียวละกันนะฮะ ตัวนี้พัดลมนะครับ ก็มีพัดลมใหญ่พัดลมเล็กแหละ 1 2 3 4 เร่งเข้าไป แล้วก็อันนี้ก็คือเบานะฮะ รถบางรุ่นจะไม่มีในส่วนของ Eco นะครับ Eco ก็เหมือนกับการประหยัดพลังงาน save ในส่วนของระบบแอร์นั่นเองนะครับ แล้วก็ hard หรือว่า cool อะไรเงี้ยเปิดทิ้งไว้ มันก็จะเย็นฉ่ำกว่าเดิม อันนี้ก็บางรุ่นก็ไม่มีนะ บางรุ่นก็จะเป็นในส่วนของพัดลม แอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของ A ทับ C อากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับ แล้วก็ช่องทางการเดินของระบบแอร์เท่านั้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเฉพาะไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ นี่ก็ลมมันจะออกตรงกระจกอะนะ แล้วก็ตรงนี้คือไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ กรณีที่ว่าด้านหลังเนี่ยมันเกิดฝ้าค่อนข้างเยอะก็เปิดนะครับ ในส่วนของตัวพลังงานจากแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะวิ่งไปทำให้กระจกด้านหลังเนี่ยเกิดอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ ในส่วนของเส้นขดลวดนะครับที่ฝังตามเนื้อกระจกนะ
ระบบแอร์ถ้าเป็นออโต้นะครับก็จะเขียนตรงนี้ว่าออโต้เนาะมันก็จะบางทีก็จะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้างแล้วแต่นะครับ ถ้าตั้งออโต้ก็ตั้งไว้นะครับ กดไปปุ๊บ ด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่เงี้ยครับก็กดได้นะในส่วนของออโต้นะครับ มันก็จะเร่งให้โดยอัตโนมัติเลยว่าอุณหภูมิประมาณเท่าไหร่นะครับ
อุณหภูมิมันจะต่างกันนะครับสำหรับใครที่มีรถยนต์ที่อุณหภูมิแยกซ้ายขวาเนี่ยอย่างตัวนี้ 23 ใช่ไหมอุณหภูมิจะเย็นกว่า ที่ออกมาฝั่งซ้ายอุณหภูมิจะอยู่ที่ 25 องศา มันจะร้อนกว่า ในส่วนของระบบเกียร์นะครับก็ P จอดนะครับ R ถอย N เกียร์ว่าง D ก็คือ drive ไปข้างหน้านะ แล้วก็ส่วน B เนี่ยก็คือมันจะเป็นเกียร์ low สำหรับขึ้นเนินขึ้นเขานะครับ ของใครที่ซื้อมาแล้วมีเกียร์ถัดจากตัว D อย่างเช่น 3 2 1 หรือว่า D1 D2 D3 นะครับ ตัวนี้คือชุดเกียร์ low ทั้งหมดนั่นก็คือเกียร์ต่ำทั้งหมดนะฮะ ของผมเนี่ยเกียร์ต่ำก็จะอยู่ในอักษรที่เป็นอักษรของตัว B นะครับ ลักษณะการใช้งานเหมือนกันนะ หลายคนอาจจะงงตัวนี้นะครับว่ามันคือรูอะไร เพราะว่ารถหลายคนเนี่ยมีรูอยู่แล้วนะครับ บางคันก็จะเป็นสวิตช์ในปุ่มกดที่เขียนว่า shift นะฮะ ตัวนี้คือปุ่ม shift lock นะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะจอดรถซ้อนคันอะไรอย่างเงี้ย วิธีการใช้นะครับก็คือเหยียบเบรก แล้วเอากุญแจที่เป็นกุญแจของตัวรถนะครับ เสียบเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาที่ตำแหน่งของ N นะครับ ตำแหน่งของ N เราจะสามารถให้คนอื่นเนี่ยเข็นได้นะครับ แล้วก็ล็อกรถได้คันนี้เป็นไฮบริดนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ EV Mode ถ้าเกิดว่าอยากจะวิ่งรถในส่วนของตัวไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบกันไถลลื่นสำหรับรถปัจจุบันนี้คือแม้แต่ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีระบบนี้ละกันไถลลื่นนะครับ ในบางรุ่นบางยี่ห้อนะบางยี่ห้อก็ยังไม่ได้ใส่มาให้นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดอย่างเงี้ย Drive Mode นะครับ เดี๋ยวนี้มันจะมีรถเนี่ย มันก็จะมีในปุ่มของ Eco Car ก็จะมีในส่วนของ Drive Mode ค่อนข้างเยอะนะ อย่างเช่นบางคันก็จะมีปุ่มของ Power Mode Eco Mode นะครับ วิธีการใช้เนี่ยก็เหมือนกับสลับกันใช้ อย่างสมมุติผมกดนะ รถคันนี้มันจะมีอยู่ 3 โหมดนะครับ ก็อันนี้ก็คือโหมดขับขี่ปกตินะครับ แล้วก็ power mode ก็จะเป็นสีแดงเลยเนี่ย แล้วก็ eco mode eco mode ก็ขับประหยัดน้ำมันนั่นแหละครับ normal ก็ปกตินะ ส่วน power mode ก็ขับเร้าใจแรงนะครับ เหมือนกับอัดน้ำมันเนี่ยให้มันแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ หลายคันก็มีนะครับ ลักษณะการใช้งานก็เหมือนกันนะครับ ลองกดดูนะ ผมว่าวิธีการใช้เนี่ยมันก็ใช้งานง่ายนะสำหรับรถปัจจุบันนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเกจน้ำมันนะครับ ปริมาณน้ำมันว่ารถของเราน้ำมันอยู่ในถังขนาดไหน ก็ F ก็คือ full นะครับ ตัว E ก็คือใกล้หมดละ ถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนก็คือดูตรงนี้ลูกศรอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็คือรถฝาถังน้ำมันเนี่ยอยู่ฝั่งซ้าย ตัวนี้เป็นความร้อนนะครับ ความร้อนของตัวรถอะนะ ถ้าอยู่ประมาณไม่เกินกึ่งกลางถือว่าโอเค cool ก็แปลว่าเย็นนะครับ ถ้า hot นะครับก็ตัว H นะครับก็คือว่าร้อนจัดไปละ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับรถของใครที่มี multifunction เนี่ยก็สามารถรับสายวางสายได้นะครับ ก็ต้องดูในส่วนของตัวรูปโทรศัพท์เนี่ยนะ ถ้ามีหน้าจอแล้วสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถรับสายวางสายได้นะครับ ก็จะบางทีก็จะมีปุ่มทั้งโทรศัพท์ 2 อัน รับสายและวางสาย อันนี้ก็จะอยู่ในปุ่มเดียวเลยนะ แล้วก็ในส่วน volume เครื่องเสียงนะครับ ก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยละบางคันไม่มี multifunction ตรงพวงมาลัยอย่างเงี้ยก็ต้องไปเอื้อมไปแตะตรงวิทยุนะฮะมันก็จะลำบากหน่อยนั่นแหละ ถ้าซื้อรถมือสองนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ยฟังก์ชันที่คุณจะได้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง ถ้ามีในส่วนของ multifunction ตรงพวงมาลัยอย่างเงี้ยผมก็ถือว่าโอเคนะก็ใช้งานค่อนข้างที่จะง่าย ในส่วนของการเชื่อมต่อ
ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นระบบสั่งการด้วยเสียงเนาะSiri ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากดเข้าไปเนี่ยมันก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เลยนะครับ บางคันก็สามารถสั่งการด้วยเสียงเป็นแบบภาษาไทยได้ด้วยนะฮะ
ตัวนี้ก็คือนี่ Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ อะไรพวกนี้ครับมันจะขึ้นอยู่หน้าจอหมดเลย อย่างตัวนี้ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อาจจะชัดนะอยู่ตรงนี้นะ นี่นี่นี่ถ้าเห็นสัญลักษณ์ตรงนี้แสดงว่ารถของคุณเนี่ยมีเรดาร์นะครับ เรดาร์ในส่วนของการวัดระยะในส่วนระบบการกันชนต่างๆนะครับ เป็นแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้นะครับก็คือในส่วนของระบบเลน ก็คือการควบคุมรถให้อยู่ในเลนนั่นเอง อย่างบางทีเลยออกนอกเลน ตัวนี้มันก็จะเป็นการเตือนให้ มีหลายคันมีนะ หลายคันมีก็ไม่เคยได้ใช้ ที่เราสตาร์ทรถเนี่ยระบบพวกนี้มันจะทำงานให้โดยอัตโนมัติเป็น standby ไปเลย โหมดตรงนี้ก็จะเป็นโหมดของวิทยุนะครับ ถ้าเขียนว่าโหมดอะไรอย่างเงี้ย multifunction ตรงพวงมาลัยเนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนโหมดอะไรจากตรงนี้ได้เลยนะ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับก็คือเปิดฝากระโปรงรถด้านหน้านั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็นเปิดฝาถังน้ำมันนะครับ ก็บางทีก็จะเป็นสวิตช์บ้างเป็นอะไรบ้าง รถของใครที่มีระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับเปิดไฟหน้ารถเนี่ยแล้วเขียนว่าออโต้นะครับ มันเหมือนกับเวลาที่มีรถสวนเข้ามานะครับ ตัวนี้มันก็จะตัดเป็นไฟต่ำให้ ถ้าเกิดว่าไม่มีรถข้างหน้าก็จะเป็นไฟสูงให้ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับปรับลำแสงรถนะครับ ว่ารถของเราเนี่ยมันสูงมากไหมนะครับ หรือว่า มันต่ำเกินไปก็สามารถปรับไฟด้านหน้าให้มันต่ำลงได้หรือสูงขึ้นได้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 ระดับส่วนใหญ่นะ บางทีก็จะมี 4 ระดับแล้วแต่รุ่นรถอีกทีนึง สวิตช์ตรงนี้นะครับก็คือล็อกรถกับปลดประตูรถเนี่ยนะ นี่ล็อกนะครับ ก็จะล็อกเห็นไหม ถ้าปลดล็อกก็มันก็ลั่นออกมานะครับ ล็อกรถนี่ แล้วในส่วนของถ้ารถของใครที่มี central lock เนี่ยขับไปสักพักนะครับ มันก็จะล็อกเองให้โดยอัตโนมัติ แต่ว่าถ้ารถที่ไม่มี central lock นะครับ ขับไปยังไงก็ต้องล็อกเองนะ มันไม่ล็อกให้ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกระจกด้านข้างนะครับ ตัวนี้ถ้ากดลงนะฮะก็จะเป็นพับกระจก ถ้ากดด้านบนนะครับ ก็จะเป็นกลาง แต่ว่าถ้าเอาไว้กึ่งกลางก็คือออโต้เนี่ย เวลาที่เราล็อกรถนะครับ กระจกมันจะพับเองนะ ถ้าเกิดว่าใครมีสัญลักษณ์แบบนี้ตรงกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ก็คือการปรับกระจกนะครับ ว่าเราอยากจะปรับกระจกฝั่งขวาใช่ไหมผมก็ปรับมาที่ฝั่งขวา แล้วก็เนี่ย คือวิธีการใช้เนี่ยเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่รูปทรงของสวิตช์แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบแบนๆบ้าง เป็นแบบกลมๆแบบอะไรบ้างก็แล้วแต่แตกต่างกันไปแล้วแต่ยี่ห้อ อย่างตัวนี้ผมปรับนะ เห็นไหมมันก็จะเบี่ยงไปเบี่ยงมา เอาให้พอดีกับสายตานะครับ แล้วก็ปรับมาอยู่ที่กึ่งกลาง ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นตัวล็อกกระจกนะครับ เปิดได้ฝั่งเดียวก็คือฝั่งคนขับ แต่ว่าอีก 3 บานนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะครับ มันจะถูกล็อกไปเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ขอสัญญาณฉุกเฉินอย่างเนี้ยผมกดเข้าไปใช่ไหม มันก็จะสวิตช์กระพริบกระพริบอย่างเงี้ย คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วย My Car Channel ครับ สารพันความรู้เกี่ยวเรื่องรถครับ ไปแล้วฮะ